สวัสดีค่ะพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าของวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 เผลอแป๊บๆ เนาะ ก็จะฮอดสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ ก็อากาศดีเย็นสบายนะคะ แข่งกีฬาสีนะคะ ของโรงเรียนคุณครู มื้อนี้มื้อที่ 5 แล้วนะคะ แข่งทั้งหมด 6 มื้อ มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายนะคะ มีขบวนพาเหรดนะคะ มื้อนี้ก็ต้องเชียร์ เชียร์ เชียร์ <laughs> ครูแมวเหมียว มื้อวานนี้เป็นแม่ครัวเบิดมื้อเลยค่ะ เมื่อยๆ แอกแลก เพราะว่าก็จะมีอาหารเสริมเนาะ เล็กน้อย ขนมข้าวต้มให้กำลังใจนักกีฬานั่นแหละนะคะ ก็มีไอศกรีม ไอศกรีม ผัดมาม่า ผัดซีอิ๊ว อันนี้ แล้วก็ไอศกรีมนี่สองถังเลยเด้ค่ะ ตำบักหุ่ง ยำบักม่วง โอ้ย หลายๆ หลายค่ะ เอาอยู่เบิดมื้อตั้งแต่เช้าจนฮอด 4 โมงแลง เก็บกวาดล้างกลับบ้าน แอกแลกคือกันนะคะ ก็มีการแข่งขันกีฬานำได้ ซุมแข่งก็แข่ง ยามจะว่าครูไปเชียร์ มื้อวานไปเชียร์กรีฑา ก็ได้แข่งอยู่สี่รายการ ก็ได้สองรายการ ก็คือมีวิ่งเดี่ยวเนาะ แล้วก็มีวิ่งผลัดนะคะ ก็ถือว่า อู้ ดีใจ ดีใจกับนักเรียน ป.4 <laughs> ประจำชั้นของคุณครู มื้อนี้ก็จะเป็นเข้าชิงกีฬาฟุตบอลชายนะ ประเภทห้าคน รอบบ่าย ตอนเช้าก็สิซ้อมขบวนพาเหรดจักหน่อย ตื่นเต้นเนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ถามครูว่า ครูแมวเหมียวจะแข่งตอนกี่โมง ทำไมล่ะคะ บอกพ่อจะมาเชียร์ ครูก็อัดฉีดนักเรียนไปแล้ว 500 <laughs> อัดฉีดนักเรียนว่าถ้าชนะให้ 500 นะคะ แล้วก็กีฬาอื่นๆ ก็อัดฉีดไปแล้ว ถึงแม้จะแพ้ก็อัดคือเก่าหั่นล่ะค่ะเนาะ ให้กำลังใจ เพราะว่าเพิ่นก็ม่วนภาษาเด็กน้อย คุณครูก็ให้กำลังใจ ก็เลยแบบกระตุ้นไปแล้วว่าอัดฉีดไป ถ้าเกิดชนะครูให้ 500 คะแนน <laughs> 500 บาทนะคะ สำหรับกำลังใจเด็กๆ ให้เพิ่นใจฮึกใจเหิมเนาะ ก็คือเฮาเบิ่งกีฬานี่แหละ ผู้ใดมีหยังก็มีสินจ้างรางวัลแหน่จักหน่อย มันก็ใจขึ้นใจเอา เพราะว่าอยากได้ อยากชนะเพื่ออยากได้รางวัลจากคุณครู กับพ่อแม่เพิ่นก็ อุ้ย นะ เชียร์ เชียร์ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็อัดฉีดมานำกันกับคุณครูนะคะ เอา ก็ให้คุณครูแมวเหมียวชนะเด้อ สู้ๆ ให้ได้แชมป์นะคะ ปีกายนี่ก็ได้แชมป์อันหนึ่งฟุตบอลนะคะ ทั้งหญิงทั้งชาย ได้แชมป์อันหนึ่ง อันหนึ่งเลยรองชนะเลิศ โอ้ย เก่งนะคุณครูก็ได้ เว้าเรื่องราวดีๆ กับหมอลำมื้อคืนนี่ ทางสาว หยังก็สาวน้อยหนึ่ง เพิ่นก็มีการแสดงบ่คะ ก็บ่ได้เบิ่งซ้ำ ครูก็พักผ่อน เพราะว่าวงสองเพิ่นหยังก็ เพิ่นบ่มีการแสดงนะคะ กับครูก็เลยได้พักผ่อน <laughs> ได้พักผ่อน แต่ว่าก็ไปเบิ่งคลิปน้อง ทางทีมน้องมานะกับทางทีมงานสาวน้อย เพิ่นมีที่พักแม่นบ่ พักรีสอร์ท พักโรงแรม มีแม่ฮัก มีแม่หยังไปเยี่ยมไปยามก็ดีใจเนาะ เพราะว่าศิลปินหลายๆ คนที่มีแม่ฮักพ่อฮักหลายๆ มีเอฟซีหลายๆ ไปแสดงจังหวัดใด ก็มีคนไปหา ไปหุ้มไปหอมเด้ <laughs> ไปหุ้มไปหอม บางคนนะ เห็นแม่เอฟซีหยังก็ ของคุณครูหลายๆ คนหลายๆ ท่านเนี่ย ส่งข้อความมาหาคุณครูว่าวันนี้จะไปหาน้องมานะเนาะค่ะ อยู่ศรีสะเกษบ่เมื่อคืนหรืออยู่ไสอะ อยู่ทางศรีสะเกษบอกว่า ครูก็เลยบอกว่า เดี๋ยวส่งภาพมาให้เบิ่งเด้อ แล้วไปโพสต์ในกลุ่มบ้าน กลุ่ม FC มานะผู้บ่าวน้อยภูพาน เอามาอ้างหมู่แน่ มาอวดหมู่แน่นะคะ ก็ดีใจหลายๆ คนที่มีโอกาสได้ไปเจอน้องนะคะ เหมือนคุณครูไปหาน้องเนี่ย มันก็อดบ่ได้เด้ ที่จะบ่กอดบ่หอมเนาะ เพราะว่าความเป็นตาฮักเป็นตาแพง ยังเป็นรุ่น อุ้ย รุ่น ลูกครูก็อายุ 30 แล้วเนาะ รุ่นหลานเหลนไป <laughs> รุ่นหลานรุ่นเหลน ก็เลย โอ้ เนาะค่ะ ก็ดีใจนำทุกคนได้ไปเห็นศิลปินที่ชื่นชมชื่นชอบของแต่ละคน น้องฮักแพงคือกัน พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นว่า ถึงแม้น้องจะบ่มีงาน ก็มีการไลฟ์สดได้พบได้ปะว่าซั่นเนาะ โพดโพดหลายนะ บ่มีการแสดงก็บ่ได้ยีระ เพิ่นว่า ก็ได้เจอน้องคือเก่า มีการไลฟ์สดก็คือแสดงเห็นถึงว่าความฮักความแพงของศิลปินนะคะ ก็ดีอกดีใจนำเพิ่น มีความสุขเนาะ บางทีเป็นหยังพวกเฮาจั่งได้มาฮักมาแพงศิลปิน ก็คืออยู่บ้าน อย่างคุณครูเนี่ยก็อยู่บ้านกับคุณยายจั่งซี้เนาะ เว้ากันกับเพิ่นก็เมื่อยเว้า ก็มาหาเบิ่งยูทูบยูเทิบแม่นบ่ เสร็จแล้วมุกวรพงษ์ก็อยู่ไกล ลูกก็อยู่ไกลจั่งซี้ ก็ต้องหาหมู่เล่นหมู่เว้า เปิดช่องยูทูบมาเพื่อได้มีหมู่มาเว้ามาคุย คุยพูดจาในภาษาเดียวกัน ลูกเพิ่นเขาเจ้าก็ใหญ่มีครอบครัว เขาเจ้าก็เล่นนำลูกเขา เล่นนำครอบครัวเขา เฮาก็อยู่เหงาๆ เฮาก็ต้องมาหาเล่นนำหมู่ที่เพิ่นเหงาคือกันจั่งซี้ล่ะเนาะ อย่างแม่กุหลาบสิก็มาเว้าเรื่องหมากับคุณครู โอ้ย ก็ม่วน ฟักข้าวนะ พรรษาว่าซั่นเนาะ ยืนหนึ่งยืนสองทุกมื้อนะ ยายจงยายจ๋าเว้าเรื่องผักเรื่องหญ้า <laughs> เนาะค่ะ หลายๆ คนอวดอ้างกันในการทำกิจกรรม อวดอ้างหมายถึงว่าอวดอ้างกิจกรรมในการทำ เหงาแล้วก็มาแวะเบิ่ง มาเว้าเรื่องราวนั่นนี่นะคะ เป็นความสุขที่เฮาสัมผัสได้นะคะ แต่ละคนก็ได้เนาะ การเป็น FC ทำตัวให้น่ารักก็คือเฝ้าเบิ่งเฝ้าติดตามศิลปิน เพิ่นเติบโตแบบใด เอ้า ลืมขอบคุณน้องเอก เอกชนวรินทร์นะคะ น้องเอกชนวรินทร์ หรือเอกอุบลชนวรินทร์ เอกอุบลชนวรินทร์นะคะ ที่เพิ่นมาเล่นมาฮ้องเพลงอยู่ในช่องของคุณครูเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งที่ได้มาเล่นนำเฮาเนาะ มาเล่นนำเฮาแล้วก็มาพูดคุยมาฮ้องเพลงให้ฟัง เอา ก็ถือว่ากำลังเติบโต กำลังไต่เต้าสร้างตัวตนของเจ้าของออกมาเรื่อยๆ เด้อบักหล่าเด้อ จักมื้อหนึ่งเฮาก็สิได้มีแสงเหมือนกับคนอื่น ก็ต้องขอบคุณขอบใจนะคะ ที่มาสร้างสีสันในช่องเวลาไลฟ์สดของคุณครู มื้อใดว่างก็มาพบปะพ่อๆ แม่ๆ FC นะคะ เพื่อเพิ่นจะได้เห็นความรู้ความสามารถของเฮา ว่ากว่าจะโด่งจะดัง กว่าเฮาจะปังสักเทื่อหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา ไผสิโชคดีกว่ากัน เห็นบ่ คือน้องฮักแพงเนี่ย เพิ่นโชคดีมีพ่อแม่ FC ฮักแพง บักหล่าก็คือในมื้อหนึ่งก็ต้องมี FC ฮักแพงคือกัน สร้างผลงาน พัฒนาเจ้าของ ครูก็เชื่อว่าในวันข้างหน้าก็ต้องมีคนฮักคนแพงคือกัน ฝากไว้ในอ้อมใจพ่อๆ แม่ๆ FC เหมือนอย่างมานะนี่ โอ้ เพิ่นลอยลมบน ฟังแล้วทุกอย่างทุกเพลง เสียงเดี๋ยวนี้มันคือมันก้องกังวาน เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนะคะ บ่ว่าจะฮ้องเพลงใดที่ได้รับมอบหมายก็ม่วนคือเก่านะคะ เอาเว้าเรื่องราวศิลปิน ให้กำลังใจทุกคนทุกท่าน เอา ลืม ไปเห็นอุ๋งอิ๋ง เพิ่นใส่ชุดสีม่วง โอ้ คืองามแท้น้อนะคะ แยงๆ เด้ออีหล่าเด้อ ถึงแม่จะบอกว่าเป็นแบ้น้อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นแบ้น้อยที่น่ารักเนาะ จักมื้อมีโอกาสพ้อกันอีกก็จะได้ไปหอมแก้มคือเก่านะคะ ยินดีนำทุกคนที่มีพ่อแม่ FC ที่เป็นตาฮักเป็นตาแพง ครูแมวเหมียวมื้อนี้สิแข่งกีฬาเด้อ อาจจะบ่ได้มีกิจกรรมอีหยังหลายนะคะ ทักทายไว้เพียงแค่นี้ โชคดีมีชัย มีความสุขสุผู้สุคน ฟังเพลงม่วนๆ ท้ายคลิปมื้อนี้เอาเพลงหยังดีน้อเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อ ถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่าง ก้าวต่อไปให้สุดทาง ทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกล ก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครู คิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำร้องลำ หนูยังไม่เก่ง เป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง ขอให้หัวใจหนูบ่ขาดต่ง วาดศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอน ก่อนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านท่งสาวน้อยเมืองเส เลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง อยู่วงหมอลำร้องลำ หนูยังไม่เก่ง เป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง ขอให้หัวใจหนูบ่ขาดต่ง วาดศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอน ก่อนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามนวลแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเส เลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานสาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง